อ๋อซับในทำเหมือนกัน
ไอ้ตัวนี้มันเธอรีดขึ้นมามันก็ต้องมีจุดนี้ก่อนนะไม่ได้นะตัวนี้ตัวสำคัญ เมื่อกี้ผมเอาตัวอย่างให้ดู ตัวอย่างเมื่อเช้าอยู่ที่ใครบ้างครับ
ยังอยู่ตรงนู้นอยู่ค่ะอาจารย์
มันมีตัวอย่างอยู่ 3-4 ตัวอย่างนะ เอามาดูสิ ไม่ อันนี้เธอผ่านมาหมดแล้ว อีก
ค่ะ
ผ่านมาอีกแล้ว
ตัวอย่าง
อ๋อคือขั้นตอนของมัน
นะ เอามาอีกตัวหนึ่งลูกปะ
จะใช่ไหมคะ
เดี๋ยวครูอธิบายก่อนเดี๋ยวค่อยก่อนนะคะ
ค่ะ